ใครเอาตันโตมาไหมครับ
เร็วมากรถ
อ่ะ
ไปเบลปะพี่ส้มทำไมต้องย่องอ่ะ
พี่กลัวมันแอบมองพี่
มีเสียงหัวใจไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำระเบิดเรียกให้
จูม
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
มันเดินหน้าบ้านไมเคิลไมเคิลเอ้ยแท็ปเปอร์แท็ปเปอร์ ตรงแทงน้ำ เหมือนมันไปวางกับดักอยู่บ้านเล็กนะ
อ่าฮะ
<clears throat>
แล้วก็ไปตรงแทงน้ำละ
อย่า เราอย่าไปเฉียดเชียว
กังหัน
<laughs>
เบสเมนต์อยู่บ้านเล็กหรือเปล่า
พี่ซ่อม
มันวางแถบมันวางแถบในเมในเมตร
ร้าน
จะ
ร้านประหาร
ข้างแทงน้ำ
ไปหา เอ๊ะทำไมมันมาวะไอเบล
ใช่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 มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ไอเบลมันมาไอเบลมันมา วิ่งฉีกเลยฉีกเลย
มาเลยค่ะคุณพี่กลับกลับมันวางแถบตรงไม้หน้าบ้านใหญ่
ไปไหนกันหมดแล้วพี่เปิ้ลไปไหนแล้ว
ใต้ร้านประหาร
พี่เปิ้ลจะขึ้นบาลานประหารหรือเปล่าน้องจะได้ขึ้นไปช่วย
ขึ้นขึ้น
ปะปะปะต้องใช้โอ้
เก๋
โห
เก๋หน่อย โอเค
ต้องใช้ proof yourself ให้เป็น
ไปไปมันไปมันไป โอ้ยเสียวตีนแตกว่ะแม่งเลย
อืม
ตามใครอะตามพี่เปิ้ลเหรอโอเค
ใช่มันไปแถว
โอ้โห
โอ้
ตีของตก
ล้มระเบิด
โอ้โหไม่ใช่ห้อง
วางเลย <chuckles> วางก่อนนะเดี๋ยวมาเอา
ยัดเลยแล้วกันงั้นอะ มีตะขอข่าวหรือเปล่าไอเบลเอามาไหม
ไม่ได้เอามา
หนูว่ามีว่ะ
อยากจะ
ไปก่อนดีกว่า
ตัดเมื่อกี้แล้วไปให้ดูจริงๆกระโดดลงมา
<laughs>
ขอโทษ
กระโดดจากชั้นสองลงมามาจะถึงชั้นหนึ่งแล้วตีล้ม โอ้เกมเมื่อไหร่มันจะแก้วะไอ้เนี่ย จนหัวพ้นราวที่กระโดดมาแล้ว มันยังตีได้
ไปเครื่องเสร็จแน่เลย
อืม
จะไปช่วยพี่เปอร์
ไม่ไม่ไม่กลับไปฮุกกลับไปฮุก เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้หน้าบ้านใหญ่
ไม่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 
มามาหน้าบ้านใหญ่นะหน้าบ้านใหญ่
ไม้หน้าบ้านใหญ่มีแถบนะ
หนูจะไป
ตามพี่มันตามพี่
หนูจะไปช่วยพี่เปอร์พี่เปอร์มันไม่ได้กางแถบใช่ไหมครับ
อือฮึ
แถบตรงไม้มี
ตรงไม้คือตรงไหนวะ
ไม้ที่เอาไว้พับอ่ะ เดี๋ยวพี่ดึงเองก็ได้ เดี๋ยวพี่ปลดเองเราไปปลดแล้วไปหาเครื่องซ่อม
ใหญ่แล้วเจ็บปะ หน้าบ้านใหญ่เล่นไม้ได้นะแก้ละ เดี๋ยวไล่ปลดบ้านเลยก่อน
ให้ซ่อมเครื่องมาประหาร เอาที่เดิมเลยนี่หว่า ไม่จดไม่จำจริงๆนะกูเนี่ย
มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไปกำลังบึ่งไปลานประหาร
ชิบหายแล้วไง เอาหนูแน่เลยนั่นไง จริงด้วย
ล้มลานกว้างๆไว้นะ หันมา
จะ
กลับเครื่องเลย
หันทางกว้างๆไหม
พยายามนะไอ้เบ ล พี่จะพยายามนะไอ้เบล
หันมาหาหนูหันกลับมาหาหนูไหนวะ
เห็นไหม
ไม่เห็นเลยโดนกระชากหลังเหรอหรืออะไร
อุ้ยทำไมมันล้มแล้วมันมืดอย่างงี้วะ อ๋อตาบอดเหรอ ล้มปุ๊บภาพมืด มืดแบบมืดเลยอ่ะ
พวก killer มัน ping หนักโคตร
อุ้ยมีใบ cover ขึ้นด้วย ดึงได้ไหม
อ่า
ดวงดูดวงดิ ปล่อยมือปุ๊บเครื่องระเบิด
อืม
ตัวเอ
โอเค
แม่งชอบยัดไม้โอ้โหแล้วไม่ทืบไม้ด้วย
เอแถวฮุกมีแถบไหมเอแถวเอมีแถบไหม
แถวไม้แถวไม้
ไอ้สัส
พี่เดินเดินผ่านไม้พี่มองดีๆ อันที่พี่เปอร์แก้ไว้อ่ะ
แขวน
ไปหาพี่เปอร์แทงน้ำไปหาพี่เปอร์แทงน้ำเดี๋ยวพี่ไปช่วยเบล
อืม
กล่องหนูอยู่ไหนวะ
มันกลางแถบตรงไม้หน้าบ้านใหญ่
พี่เปอร์อยู่แทงน้ำ
ได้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 หนูจำไม่ได้ว่ากล่องหนูอยู่ตรงไหน หนูหากล่องหนูก่อน
มันทืบเครื่องตรงฮุกเบลอยู่กำลังมาที่บ้านเล็ก
โอ้มันหมดแล้วนี่หว่า
มา
หันไปแทงน้ำ
ไปทางน้ำทางน้ำ
มาทางน้ำมาทาง
ได้ได้เลยแล้วไปร้านอาหารกันนะ
โอ้โห
เอาปลดแถบแป๊บ
มันก็ยังจะตีได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กดยังอะ
ปลด
มันกลางเองนี่หว่าแถบอะ
หน้าหน้าหน้าบ้านปลดแล้ว
แถบมันกลางเอง
อืม
เบลมีฮิวไหม
หรอ
เหรอเออเดี๋ยวอย่าบอกดิ
ซ่อมก่อนก็ได้นะ
อ่า
มาลาประหารมาลาประหาร
มันมาแน่เลย แข็ง แข็งเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหว
พี่ลากเองให้มันตามมา
มันไม่ตาม
มันไม่
เอา
พี่ดิ
ตาม
คนเจ็บอยู่แล้ว เอาโซนสิบนะ
ส่องผ่านรู
ไอ้เบล
มันมันไม่เอาว่ะมันมันจะเอาเครื่องว่ะ
มันขึ้นไปทืบเครื่อง เอ้ยกลับมาวนฮุก
เอาดิถ้ามึงขึ้นมาหากูพี่กูช่วยนะ
เออ
โอ้ยเฮียลืมกด
ไม่ทันแม่ง
ไป
พี่มีถอนฮุกไหม
มันกลับไปหกสี่พี่ส้มก่อน
เออ
ซ่อมฝั่งนู้นดีกว่า
มันมันกลับไปเอาเบลอ่ะมันกลับไปเอาเบ
ไม่มาแล้วฝั่งเนี้ย
อืมทำมาอุ้มหนู
ลอ่ะ
อืม
พี่เปอร์อยู่ไหนคะ
อยู่แท้งน้ำคิวเซ
เดี๋ยวพี่ขอฮิวแป๊บ
มันกลางแถบ
งั้นหนูซ่อม
มันกลางแถบที่เดิมนะ ตรงบันไดทางขึ้นลานประหาร
โอเค โอเค
หนูซ่อมตรงนี้รอนะ
โอเคพี่ขอฮิวตีแป๊บนึงเบลกดอย่าพลาดนะ
ตรงนี้เอ๊ะคือตรงไหน
อืม
นี่ไงเดี๋ยวไปหา
มันเข้าปะ
หนูกำลังวิ่งไปหาพี่เปอร์
แคมป์เหรอ มึงมันไม่ใช่ Trapper แล้วมึงมันคือ Camper
<laughs>
มันเข้าบ้านเล็ก <clears throat>
มันมาหรือเปล่า
มาว่ะ
ไป
ไปไปไป
แกเจ็บแล้ว
เครื่องอยู่ข้างบนนี่เอ้ยไม่ข้างบนข้างหลัง
ลงไป
อือฮึ กดโดนทุกดอกมันกลับมาหาฮุก
โอ้ยแคมป์อ่ะ พี่เปอร์เข้าไปช่วยน้องไหม
เอ่อทันปะวะ
พี่ส้มกำลังอยู่อ่ะ
ทันทันไม่ต้องไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยว
อุ๊ยกดผิด
อ่ะ
อันนี้เอง
ทีนึง
ต้องไปดู
พี่ส้มขอที
ไปมาบ้านยายขึ้นขึ้นไปบ้านยายเลยแถวนี้ปลอดปลอดโปร่ง
มาขวา
มัน
มันกลับมา
ไป
ถ้าฉีกได้มาขวากลางนะเดี๋ยวพี่พี่กับเออยู่ขวากลาง
เบลข้ามไปเบลมันดักมันดักอย่าลงไปนะ
ฮิวกันเลยพี่
เบลมาเบลมาเบลมามันตามหลังมาแล้ว
ใช่ไหม โอ้ my god
พี่พี่ลากมาอยู่อยู่บนบ้านชั้นสองกับพี่
โอเค
ข้ามถนนมาพี่ไปหลอยลานประหาร
มาป่าอย่าเพิ่งมาเล่นอยู่
กัน
โอเค
น้องกำลังวิ่งมาน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะกันวิ่งวิ่งมาวิ่งมาหาเอจะได้ฮิวฮิวคู่ฮิวคู่ไวกว่าไวกว่า
แม่งเอาไว้ในต้นหญ้า
อืม อืม ขับตรงบันไดรามอาหาร
ในไม้ในไม้ในไม้หลังลานประหารมีแถบนะ
อือฮึ
โอ้โหเหลือแต่ฝั่งนู้นนี่หว่าพี่ ลานประหาร
เอ่อปัดกันก่อนเลยก็ได้มันมันไปฝั่งอ้อมไปมันขึ้นไปบ้านใหญ่ชั้นสองเอ้ยกลับมาอยู่หลังบ้านใหญ่
เครื่องน่าจะเหลือแต่ฝั่งนู้น
มันวางแถบตรงไม้หลังบ้านใหญ่ที่มีอยู่แผ่นเดียว
ไม้หลังบ้านใหญ่โอเคผมไปแกะ
วางแถบวางแถบทุกไม้เลยหลังบ้านใหญ่อะตรงแถวแถวฮุกอะ
อ่ะฮะ
แม่งใส่แถบทุกอัน
มีเสียง เอ๊ะทำไมเสียงมันมาแถวนี้
อืม
อู้บ้าน
เบล
ระวังไม้นะระวังไม้นะ
ไอเบลมันกำลังกลับไป
ระวังไม้นะไม้ฝั่งคอมพิวเตอร์ข้างหน้าก็มี
ไอเบลมันกำลังกลับไปนะ
อือๆ หนูไม่เล่น หนูไม่เล่น
เอ้ากูจะมาปลดเสือกเอาตีนเหยียบเฉยเลย
อ้าว
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปแล้วฉีกไปหาที่ปลอดภัย
พี่ส้มโดนซ้ำเหรอ?
หนูซ่อมอยู่ตรงเครื่องข้างๆร้านประหาร
มันตีล้มเฉยไม่อุ้มเครื่องเครื่องไกลสุดน่าจะได้อยู่
เดี๋ยวหนูปลดตรงบันไดก่อน
สามสามเครื่อง
พี่ส้มแงะแผลตัวเองเดี๋ยวนี้
พี่ปลดกับดักอยู่
<laughs> จะตายเอารถหวบหวบเลยตะกี้เนี่ยไอเบลลงมาซ่อมกับพี่ไหมหรือจะแยกกันซ่อม
เบลไปซ่อมเครื่องไกล ร้านอาหารก็ได้
โอ๊ย จะเก็บของแม่งเอ๊ย
ไปแล้วนะมันไปแล้วไปร้านอาหารแล้ว
พี่ไปหลอยช่วยเองเดี๋ยวพี่ไปหลอยช่วยเองพี่เงียบอยู่พี่วิ่งเงียบอยู่
แสบตา แสบตา เล่นได้อยู่
เหี้ยเอ้ย
ถ้ามันไม่วางไม้ข้างหน้า หนูลากออก
เอซ่อมซ่อม
หนูลากออกไกล ๆ ไม่ ๆ ๆ มันกลับไปฮุก กลับไปฮุก มันไม่ตามสุด
เอ่อมันเลี้ยวขึ้นร้านอาหารเลี้ยวขึ้นร้านอาหารคือเครื่องร้านอาหารคุณส้มวิ่งมาดึงมันจะได้มาทางนี้เราใช้วิ
มันอยู่ใต้ร้านอาหารอยู่เลย
ใช้วิธีการดึงจากฮุกเลยเป็นการล่อแล้วไม่ได้ซ่อมเหรอครับ
ซซ่อมอยู่แต่ว่ามันใกล้ๆเครื่องนี่ไง
เหี้ยเอ้ย
เอาเลยพี่
ไปอ้าว <laughs> กรรม
โอ้ไปเลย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 ไปตามพี่เปิ้ลตามพี่เปิ้ล
ครับผมลาก
มันกลับมามันกลับมาไปรอประตูเลย
รอประตูได้เลย
มันแคมป์แน่นอนอืมประตูไกลอยู่
ดอกจริง ๆ
เปิดเลยเปิดเลยมันแคมป์อยู่แล้วแหละ
เปิดอยู่
เหรอแคมป์เหรอ
ไม่เห็นวะอยู่ไหนวะ
มันมาประตู มาประตู เอ๊ย ไม่มา มาไม่สุด เดินมาเช็กเฉย ๆ
ใช่ใช่มันเปิดไปแล้ว
เออกลับมาฮุกมันเกือบกลับมาฮุก
กลับไปฮุกกลับไปฮุก
อีกประตูหนึ่งไงเบลฝั่งนู้นใช่ไหม
เปิดเลยเปิดเลย มันกำลังหันไปทางมันอยู่ตรงข้างบ้านใหญ่
อืม อืม
กลับมาฮุก
เราเล่นกันประตูนี้ก็ได้นะประตูประตูเดียวได้ใช่ไหมหรือว่าสอง
ตูเดียวได้ ไป ๆ
ไปมันกำลังไปเอ้ยกลับมาฮุกว่ะแคมป์แคมป์พี่เปอร์ยา
ตรงนี้มีแถบไหมเนี่ย?
คนละ คนละชึกได้ไหมอะ
เดี๋ยวแก้แถบก่อน
ไปไล่เบลอยู่
มาดิไอ้หนุ่ม
กำลังวิ่งไป
เข้าได้ป่ะผมเข้าได้ป่ะ
กำลังวิ่งไป
ไว้ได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 ้
เข้าเลยเลยเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
โอ๊ยเสียดาย
ไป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 
พี่ส้มวิ่งพี่ส้มวิ่งไปประตูวิ่งไปประตู
พี่ขอโทษ ไปเลยอ ไปเปิดประตูออกเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ประตูอยู่ฝั่งนี้
ไม่ไม่พี่พี่ต้องออกฝั่งนี้มันอยู่ตรงนั้น
วิ่งอ้อมเหรอ โอเคโอเค
ประตูนั้นไม่ได้เปิด
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อมก่อนเคลียร์มันตาม
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
มันบล็อกได้
ไปเลยครับออกเลย
เปิดประตูนี้เลย
ไม
ผมตาย่
ไม่นะพี่เปอร์
มาประตูได้เปิด
ส้มเจอประตูยัง
เจอประตูอันที่ยังไม่เปิด
พี่ส้มประตู
ไปเอาไปอันนู้นไปอันล่างอันล่าง
กำลังกำลังวิ่งกลับไปกำลังวิ่งกลับไป เชี่ยเสียวแถบชิบหาย
วิ่งโล่งๆเลย
โอ้ยเสียวตีแตก มันน่าจะไปประตูใหม่เหมือนกัน
อืม
ไอเบลไอเบลไอเบล
คนบ้านไหนวะ
อืม
คนบ้านใต้
<laughs>
อืม
ไอซี จีนนะ
อืมอือหือ
โอเค ด่านนี้ ด่านที่มีไม้เยอะที่สุด จักรวาล
ขอให้จุกได้ด้วยเถิดสาธุ
โอ้เกาหลี
โอ้โห
เกาหลีเจอผมผมจะลงไปชั้นหนึ่ง
เกาหลีกับไม้เท่านั้น
ไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงจะย่องทำไมเนี่ย มีสปรินต์เหรอ
เขาจะสามมา
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
เราจะได้บัฟกันทุกคน
ผมจะขึ้นข้างบนโอ้ไอ้ตัวนี้เล่นเป็นนะชอบดัก
แต่เบอร์มี
ฮิสทีเรีย
มันมาเครื่องอยู่
พระไอ้ปิดตา คำสั่ง
คำสาปความพินาศความพินาศ
อืม โทเทมไฟอยู่หลังผมขอฮิวหน่อยครับ ผมไปแกะโทเทมมันก่อน เอ๊ะตรงโทเทมก็มีเครื่องนี่
เวียนหัวยา
อยู่หน้าประตูเลยเหรอโทเทม
ใช่
โอ้โห
อ้าว ไม่ใช่ perk ผมนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่โทเทม แกะโทเทมคนอื่นไป อุ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดไปแล้วนะ
วิกเตอร์มันบน
จะวิ่งหนีอีก
ไม่มีอะไรเลย งงเลย
เข้าห้องน้ำดีกว่า
แขวน
โทเทมไฟเยอะนะตรง ไล่วิกเตอร์อยู่ ไปซ่อมไปปลดเลยก็ได้
โอเคโอเคไปช่วยไปช่วย
ครับ
คำสาปความพินาศ
ก็ยังไม่หมดอีก
แม่งเอา โทเทมไฟมากี่อันวะเนี่ยอุ้ยทางไหนวะ
เออโทเทมมันเหลือตรงไหนอีกอะ อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เออ
แม่งแกะสามอันแล้วเนี่ยยังไม่หมดอีกนะ
ไปไหน
โทเทมไฟ เก็บโทเทมไฟก่อน ไม่มีเป็นล้านอัน
เดี๋ยวไปช่วยเอง
โอเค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 
ได้พี่เปอร์อยู่
ใช่
หมดแล้ว
แตกเป็นดอกเห็ดเลยอะปุบปับปุบปับ
โทเทมไฟหมดแล้วเย้
เติมแล้วมันเติม
เติมโทเทมไฟเหรอ
เติม เติมมีด โอเคคล้ายๆเดิม โอ้โหแล้วไปทางไหนก็เจอแต่คนนั่งซ่อม <laughs> โอเคตีรถกลับเลยถ้างั้น
ไม่เปลี่ยนใจด้วยว่ะ
มันซ่อมที่เดิมนะ
มันเห็นมันหันมามองเลยนะแต่มันไม่เปลี่ยนเป้า
ไอตัวนี้แม่งจุกวนรอบนี้ไม่ได้จริง <laughs>
ตอนนั้นมีฮุกหรือเปล่า
มีห้องข้างๆ
โอ้โห
เออคุณต้องระวังไปทางไหน
ดูแอบอยู่
ไม่ต้องไปห้องไหนวะ
พี่มาพี่รอช่วยอยู่
เพื่อนช่วยแล้ว
อ๋อโอเค
เออจะฮิวดีไหมอ่ะ เออมันกลับมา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 
มามันกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยมาเลยไปมาเลยไปมาเลยไป
แล้ว
โอเค โอ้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  ไอ้แสดเอ้ย โอ้โห
เพื่อน
อะไรวะเนี่ย กระโดดลงมายังโดนอีกอะ ไปแล้วฮะออกไปแล้วซ่อมไม่เสร็จก่อนเลยอยู่บนฮุกได้ยาวๆเติมมีด
โอเค
กำลังไปตรงบันไดกำลังจะ มันอยู่ชั้นหนึ่งอยู่
เฮ้ยมันเจอผมว่ะต้องให้คนอื่นมาช่วยฮะ
อ่าฮะ เจอพี่เปอร์แล้ว
ไปไป
เดี๋ยวผมฉีกขึ้นบน
เพื่อนเพื่อนวิกเตอร์ลองรอมาช่วยอยู่วิกเตอร์
อืม
โอเควิกเตอร์มาแล้ว
มันอยู่ช่วยพี่เพื่อนดีกว่า
มันไล่ผม
โอเค
ไม่ว่าถึง
ไม่ลดละ
ไป trade พี่เปอร์ไป
ไฟ
trade พี่เปอร์เฮ้ยมันกลับมามันกลับมาฮุกมันกลับมาฮุก
เฮ้ยไม่ตามไม่ตาม อ่ะถ้างั้นผมไปซ่อมห้องน้ำต่อ
โอเคมันซ้ำคนเจ็บ
ผมกลับผมซ่อมห้องน้ำ
โอ้โหแม่งเอ้ย
<laughs> วิ่งเข้าไม้ได้ไหม
วิกเตอร์แม่งเล่นแก
โอ้ไม่ทัน
ลงใต้ดินลงใต้ดินลงใต้ดิน
โทเทมไฟ มันคือโทเทมไฟ
เมื่อกี้เดินผ่านไม้
โทเทมไฟอะไรวะ อืม ปุ้มปุ้ม หนูไปช่วย
พี่อยู่ใกล้ๆพี่อยู่ใกล้ๆ
เอาโอเค
เป็นแคมป์ป่ะ
อ่ายืน เดี๋ยวออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเคได้ได้ได้ช่วยได้อยู่
กลับมาว่ะ
ผมรอให้คุณส้มไปแอบ
เราจะแอบตรงไหนแล้ว ฉีกออกมาแล้ว
มันไล่อยู่ป่ะ
ไม่ไล่ไม่รู้ไล่ใคร
เขาหนูหนูหนูเฮ้ยมันมาจากทางไหนเนี่ยมันทะลุได้เหรอข้างบน
อ๋อ ส้มมาเดี๋ยวผมพิวให้
เอ๊ะ ไอพี่เปอร์วะ
เนี่ยจะถึงแล้วหันขวา
ไม่โคตรเหี้ยเลย มันไม่อุ้มนะมันไปหาต่อ
เตริโอซ่อมเลยเพื่อน
เราต้องจุกยั่วคน เดี๋ยวผมไปดึงเบลคุณส้ม เอ้ยแล้วคุณส้มไปดึงผมไปชุก เออ แล้วก็สองเฟสคือกันนี่หว่า
เออสองเฟสคือกันนะ มันมันไปหาวิกตอริโอแน่เลยวิกตอริโอปล่อยมือจากเครื่อง
อ่าฮะ
คือสามร้อยแก้
ใช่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 
กิจกรรมนี่คืออะไร
แก้จิตรกรรมเหรอ
เอ่อ คือซ่อม คือซ่อมอันที่มันแตกไปแล้วอะ
มันอยู่แถวๆส้ม โอเค ส้มเขายังจะมา
ถ้ามันยิ่งซ่อม เราก็จะยิ่งแกะยาก ไปเลยไปเลย ซ่อมเครื่องด่วน
ซ่อมอยู่แถวๆเครื่องที่วิกตอริโอมันซ่อม
ห้องน้ำ
ไปซ้ำเครื่องวิก
อยู่
มาซ่อมห้องน้ำ
เตอร์ก็ได้ อ่าผมจับห้องน้ำกับเบล ถ้ามันมาเดี๋ยว
มองประตูเลย
เสร็จแล้วครับ
คิดว่าคิดว่าเสร็จ
วิ่งไปรอประตู
หนูอยู่ประตูฝั่งตรงข้ามเพิ่งเสร็จ
เปิดให้หน่อยมันกลับมาเครื่องเสร็จ
อ่าฮะ
กำลังเปิด
ผมอยู่ประตูวิกเตอร์
มันหายไปแล้ว ออกไปจากเครื่องเสร็จแล้ว
ก็อยู่กับผม เอ้ย อยู่วิกเตอร์เหรอ
อยู่กับวิกเตอร์
อยู่วิกเตอร์ชั้นหนึ่ง
โอเค
เตอร์มาถูกปะ
โอ้โหมีโทเทมไฟอยู่หน้าประตู
แกะไม่ได้อ่ะ
กำลังไป
พี่มันพี่เปิ้ลมาแกะแล้วนะตรงเนี้ยพี่จำได้เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ใช่ก็รอยแก้จิตรกรรมคือ คือเหมือนกับ
ต้องกลับมา
ซ่อมเสร็จก็เกิดใหม่
ไม่มันต้อง
เฮ้ย วิกตอริโออยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างล่าง
โอเค
โอ้โหอย่างไกล
ไกลจ้ะ
แล้ววันไหนจะแกะได้เนี่ย
โอ้
หนูช่วย
เฝ้าแน่เลย เอาแล้วอุ้มไปไหนวะเนี่ย
แล้วทำไมมันลง
โอเคไม่ไกลประตูมาก
ผมรอช่วยอยู่มันมาไหม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ประตูนี้ก็เก้าเก้าแล้วเหรอ
โอ้ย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 ไปแล้วครับผมออกกันนะผมออกกันนะ
ไป ออกเลยออกเลยออกเลยพี่ออกเลยออกเลย
อืม มันลงมาข้างล่างพี่เปอร์
ช่วยยัง อ้าวผมไปผิดทางเหรอวะเนี่ย
พี่เปอร์มา
หายละ
มันหายไปแล้วพี่เปอร์ลงมาข้างล่าง
ไม่ได้เดี๋ยวผมไปประตูตรงนู้นก็ได้
ต้องมาไอ้วิกตอริโอไปบล็อกให้พี่เปอร์ไปบล็อกให้พี่เปอร์ทันหรือเปล่า
ไม่ทัน เข็มฉีดยา โอ้ ไปเลยฮะ
ไม่ทัน
ยืนไว้อะไรพี่หันมาดูดิสามคนยืนไว้อะไร
ได้ลงสวัสดี
เออ
ใช้เข็มแต่มันโหลดไม่ทัน ไม่ผมยิ่งเล่นนี่ผมยิ่งเน่าวะ เหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยเมื่อกี้
อ่ะพี่วุฒิเอา
กลับมาพี่กลับมา กลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่โอเคเดี๋ยวไปถึงหนึ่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 งถูกเลยสองไม่ถูกเลยสองนิดเดียวเองอะใช่ได้วะโรมิโอคนตายหรือเปล่าโปรไฟล์โคตรเกลียดอีอาร์ติสเลยเนี่ยอี